ทิ่มลำตัวไปครับอนุวัฒน์แทงขวาขึ้นมาครับสิงห์ดำเจอหมัดขวาของอนุวัฒน์ครับเจอแทงขวาของสิงห์ดำอัปเปอร์คัตใกล้ๆของอนุวัฒน์ครับสับศอกขึ้นมาครับสิงห์ดำพยายามต่อยหมัดใกล้ๆเจอเข่าของสิงห์ดำครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับจะปะทะอนุวัฒน์แก้วสำลิดนะครับชกในศึกดาวรุ่งชูเจริญครับณสนามลุมพินีพระรามสี่นะครับวันที่ปะทะกันก็สามสิบเมษายนปีสี่หกครับ ไฟนี้เป็นภาคแรกที่ทั้งคู่เจอกันครับ ทั้งคู่นี้จัดว่าเป็นมวยเอกแถวหน้าในสมัยนั้นนะครับ และยังเป็นดีกรียอดมวยไทยทั้งคู่ครับโดยเฉพาะอนุวัฒน์แก้วสำลิดครับเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมสองปีซ้อนนะครับปีสี่หกและสี่เจ็ดครับเป็นคนที่สองต่อจากแก่นศักดิ์สอเพิ่นจิตครับ ส่วนสิงห์ดำปีสี่ห้าครับเรามาดูกันในยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับขยับเบียดเข้าหาอนุวัฒน์ อนุวัฒน์ครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในขณะนั้นวัยยี่สิบสองปีครับสับขา
เตะขานั้นรุนแรงครับต่อยหมัดรุนแรงมาก
นี่คือยอดมวยหมัดแห่งยุคครับพยายามวางแข้งขวาสูงครับสิงห์ดำ
ว่าฝ่ายน้ำเงิน ก็ไม่เป็นสองรองเรื่องเข่า
สิงห์ดำจากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับวัยยี่สิบปีนะครับ
เข่า ในยุค ถ้าตีได้เสด็จญาติเลยทีเดียวเป็นมวยยอดเยี่ยมประจำปีด้วยซ้ำไป
ฉากมาครับสิงห์ดำ สิงห์ดำชั่วโมงนั้นก็เป็นขุนเข่าแดนขแมนะครับเป็นมวยเข่าครับเจอสับขาของอนุวัฒน์ครับ
แล้วก็มี คม หน้าคณะ ได้ เป็นคณะยอดเยี่ยมจริง
เข่าแข้งนะครับตามแบบฉบับค่ายเกียรติหมู่เก้าครับเข่าในแข้งดีครับแข้งขวาวางมาทีนึงครับสิงห์ดำส่วนอนุวัฒน์ก็เจ้าของฉายาพิชฆาตขนตางอนครับ
สิงห์ดำ เก้าฝ่ายน้ำเงิน กว่าสูงยาวได้เปรียบ จากดำ จะขาดผลตางอน
จิ้มลำตัวไปทีนึงครับ
เข้าหาตามเท้าต่อยหมัด
ฉายานี้ครับไม่ได้เสี่ยงทายได้มานะครับแข้งซ้ายหน้าวางครับแข้งขวาขึ้นมาครับสิงห์ดำเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับแข้งขวางสิงห์ดำครับยังไม่เข้านะครับ
ยอดเยี่ยม ปีสี่ห้า มวยถนัดขวา
วงในยังไงครับ
สิงห์ดำนี่มวยถนัดซ้าย
ก็ปั๊มลัดฟัดตีครับสิงห์ดำ
กับแม่ใจปุ่มประโคน
ขยับขยับเข้าไปครับอนุวัฒน์เจอแทงขวาของสิงห์ดำอัปเปอร์คัตใกล้ๆของอนุวัฒน์ครับ
ขวา นวัตี
สับศอกขึ้นมาครับสิงห์ดำพยายามต่อยหมัดใกล้ๆเจอเข่าของสิงห์ดำครับ
ตามมวยคู่นี้ ต่อยหมัดรุนแรงไปที่อนุวัฒน์
อนุวัฒน์สับขาครับ
เพชรฆาตตางอนจากกระตา
เบียดเข้าหา อนุวัฒน์ก็แน่นอนครับมวยหมัดนะครับ
หลับแล้วก็บนเตะตีงานได้เลยครับ
ต่อยหมัดเตะขาครับ ตามตำรานะครับทิ่มลำตัวไปครับอนุวัฒน์แทงขวาขึ้นมาครับสิงห์ดำเจอหมัดขวาของอนุวัฒน์ครับ
สองหนึ่ง ต่อย ต่อยเข้าไปแล้วครับอย่างกระ
หมัดกับเข่าครับคู่นี้
สิงห์ดำบอกว่าพยักหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบียดเข้าหา ขยับเข้าไปครับ
ตอบโต้ด้วยเตะขาแต่ว่าวืดไปครับ
แข้งขวาหลุดไปครับสิงห์ดำ เพชรฆาตขนตางอนลายนี้ครับ
คือ
knock มวยไทยแถวหน้าลาเป็นหน้ากองมาแล้วแทงซ้ายมาครับสิงห์ดำแทงได้แหลมครับ
ไปไปเรื่อย
อนุวัฒน์พยายามต่อยหมัดเจอเข่าของสิงห์ดำครับ ยังไงจังหวะนี้
ตอนนี้
ทิ่มลำตัวไปครับอนุวัฒน์
ตกใจแม่ดูครับต่อย
เข่าของสิงห์ดำครับ เข่านี่มันไม่มีอะไรหุ้มครับและแทงได้แหลมครับสิงห์ดำ
ตี
พยายามกดคอเสียบเข่าครับ
ขาไม่
วงในแทงซ้ายไปครับ
ขาไว้ก็
วงในก็สิงห์ดำตัวเดียวนะครับพยายามฮุกซ้ายครับอนุวัฒน์
ไม่ถนัดนัก
เบียดเบียดเข้าไปครับ
สองนะครับจอก
ตัดเวทีมาครับอนุวัฒน์
กระจกคือฉายาเขา
เป็นมวยหมัดที่ค่าตัวสูงสุดในพศนั้นนะครับในยุคนั้นครับค่าตัวนี่ สองแสนห้าหมื่น สามแสนครับอนุวัฒน์ ส่วนสิงห์ดำก็ไม่ยิ่งหย่อนพอกันครับค่าตัวเงินแสนเหมือนกันนะครับ จบยกหนึ่งยกสองครับ ความได้เปรียบก็อยู่ที่สิงห์ดำนะครับพอสมควรครับ ต้องมาดูครับว่ายกสามเกิดอะไรขึ้นนะครับยกนี้อย่ากระพริบตาครับ หมัดของอนุวัฒน์นี่ประมาทไม่ได้ครับทั้งหนักทั้งคมครับแทงขวามาครับสิงห์ดำ
เลยสิงห์ดำเก็บหกเก้า
อนุวัฒน์เบียดเข้าหาครับสับขาพยายามเบิ้ลแข้งครับสิงห์ดำเบียดเบียดเข้าไปครับหมัดกับแข้งกับเข่านะครับพยายามต่อยหมัดหมัดฮุกขวาครับหล่นลงไปครับสิงห์ดำเจอหมัดฮุกขวานี้ครับล่วงเป็นนกปีกหักเลยครับสิงห์ดำหลับทันทีทันใดนะครับเจอฮุกขวาน้ำกระจายครับ หมัดของอนุวัฒน์นี่ประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ เซียววีก็ปิดเกมได้เลยนะครับ และชั่วโมงนั้นถือว่าสดแรงจริงๆครับ ในปีนั้นเองครับอนุวัฒน์ก็ได้คว้ารางวัลยอดมวยไทยนะครับในปีสี่หกครับ และปีถัดมาก็คว้ารางวัลยอดมวยไทยอีกครับในปีสี่เจ็ดนะครับ มาชมจังหวะภาพช้าหมัดซ้ายกระแทกนำไปนะครับ สิงห์ดำก็พยายามปิดป้องครับและดูหมัดฮุกขวาหมัดนี้ครับ จะแทงเข่าครับจังหวะหน้าเปิดนะครับเจอฮุกขวาของอนุวัฒน์ครับ หมัดฮุกขวาอ้อมมาครับ หมัดฮุกขวาสิงห์ดำพยายามจะโยกเข่าพอดีนะครับ ก็ไม่เหลือ เป็นอนุวัฒน์ที่ชนะไปได้ในภาคแรกครับ และภาคที่สองก็เจอกันอีกนะครับในปีถัดมาปีสี่เจ็ดครับ ก็ยังจบแบบเดิมครับอนุวัฒน์ก็กดน็อกในยกที่สามครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถึงกับลงไปครับสิงห์ดำ
ยังไม่ฟื้นนะครับท่านผู้ชมนี่ยังไม่ฟื้นนะครับยังนะครับ ดูใบหน้านะครับผมบอกถึงความเจ็บปวดมากดูเงินเดิมพันครับห้าแสนบาท ดีอกดีใจครับคุณสีเมืองสีเงินนี่อังวอ